ชาวลัคนาราศีมีน ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ เสน่ห์ท่านแรงมาก ใครเห็นก็ต้องมอง ความสามารถโดดเด่น แก้ปัญหาเก่ง ชอบออกงานสังคม พูดเร็ว คิดเร็ว แต่ระวังเชื่อคนง่าย เรื่องเงินท่านมีโอกาสได้ก้อนใหญ่จากเอกสารหรือสัญญา แต่ระวังค่าใช้จ่ายเรื่องครอบครัว ท่านมีลุ้นได้รับรางวัลของขวัญราคาแพง แต่หลีกเลี่ยงการพนันและการลงทุนแบบรวยเร็ว งานด้านการตลาดและโฆษณาของท่านปังมากค่ะ ท่านได้เดินทางเจรจากับลูกค้าสำคัญ ผลงานโดดเด่น มีโอกาสได้รางวัลหรือเลื่อนตำแหน่ง และท่านยังได้โชว์ฝีมือด้านการสอนด้วย ความสัมพันธ์กับเพื่อนดีเยี่ยม ชอบจัดปาร์ตี้ คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจระหว่างเดินทาง คนมีคู่ชื่นชมแฟนที่ดูแลบ้านเก่ง ครอบครัวสนับสนุนท่านเต็มที่ รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ มีการโคจรยกย้ายของดาวสีดวงด้วยกันค่ะ ได้แก่วันที่ สิบหก ตุลาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที ดาวศุกร์โคจรยกย้ายจากราศีตุลมาสถิตณราศีพิจิก วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายจากราศีกันมาสถิตณราศีตุลได้ตำแหน่งนิจ วันที่ สิบเก้า ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที ดาวอังคารโคจรยกย้ายจากราศีเมถุนมาสถิตณราศีกรกฎได้ตำแหน่งนิจ และวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ดาวพุธโคจรยกย้ายจากราศีตุลมาสถิตณราศีพิจิก เรามาค่อยๆไล่ดูกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมนี้ ท่านมีเสน่ห์มากขึ้น โดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามค่ะ เวลาท่านเดินเข้าไปในงานอะไรก็ตาม ท่านก็จะเห็นว่าใครๆก็หันมามองนะคะ นอกจากนี้ท่านก็มีความรู้ความสามารถโดดเด่นในเรื่องที่ท่านถนัดค่ะ เช่นถ้าหากว่าท่านทำงานด้านไอที ท่านก็จะแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์ได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ หรือถ้าท่านเป็นนักกฎหมาย ท่านก็จะวิเคราะห์คดีต่างๆได้อย่างแม่นยำค่ะ และความสามารถความเป็นผู้นำของท่านก็โดดเด่นขึ้นด้วย ท่านสามารถโน้มน้าวให้คนอื่นเห็นด้วยกับความคิดของท่านได้ง่ายๆเลยค่ะ เช่นในที่ประชุมเวลาที่ท่านเสนอไอเดียทุกคนก็พยักหน้าเห็นด้วยนะคะ และท่านก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งค่ะ เวลาเจอสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ท่านก็สามารถรับมือได้อย่างไม่ตื่นตระหนกค่ะ และช่วงนี้ท่านชอบออกงานสังคมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์หรือว่าการประชุมต่างๆ ท่านรู้สึกมีพลังเวลาได้พบปะผู้คนและท่านก็ชอบการเดินทางด้วยนะคะ แต่ทีนี้บางครั้งท่านก็อาจจะพูดหรือว่าคิดเร็วเกินไปก็ทำให้คนรอบข้างตามไม่ทัน แต่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของท่านค่ะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าท่านจะฉลาดเฉลียว แต่ว่าช่วงนี้ขอให้ระวังเรื่องการถูกหลอกนะคะ เพราะบางครั้งท่านก็อาจจะเชื่อใจคนง่ายเกินไป อย่างเช่นถ้าหากว่ามีคนมาชวนลงทุนด้วยผลตอบแทนที่สูงลิ่ว ท่านอาจจะรู้สึกตื่นเต้นอยากจะร่วมลงทุนทันที ก็ขอให้ท่านใจเย็นๆ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจค่ะในเรื่องการเงินช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสดีทางการเงินค่ะ โดยเฉพาะจากเอกสารหรือสัญญาต่างๆ ท่านอาจได้รับข่าวดีว่าโปรเจกต์ที่ท่านเสนอไปได้รับการอนุมัติก็ทำให้มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือท่านอาจได้รับการติดต่อให้ไปทำงานในตำแหน่งที่ได้เงินเดือนสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ขอให้ท่านระวังเรื่องการใช้จ่ายไว้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับลูกหลานหรือคนในครอบครัว เช่น ท่านอาจรู้สึกอยากซื้อของแพงๆให้ลูก หรือว่าอยากพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ แต่ขอให้ท่านคิดให้รอบคอบและวางแผนการใช้เงินให้ดีค่ะ นอกจากนี้ท่านมีโอกาสได้โชคลาภอย่างเช่นถูกรางวัลหรือว่าได้รับของขวัญมูลค่าสูงโดยไม่คาดคิดนะคะแต่ว่าก็ฝากให้ระวังละค่ะ อย่าเพิ่งให้เงินก้อนนี้หมดไปอย่างรวดเร็วหรือว่าไร้ประโยชน์นะคะ เช่นถ้าหากว่าถูกรางวัลก็แทนที่จะนำเงินไปซื้อของฟุ่มเฟือย ท่านอาจจะพิจารณานำไปเก็บออมเพื่ออนาคตนะคะ และที่สำคัญขอให้หลีกเลี่ยงการเล่นการพนันทุกรูปแบบค่ะ เพราะช่วงนี้โอกาสที่ท่านจะเสียมันมากกว่าได้ค่ะ ในเรื่องการงานในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ชาวลัคนาราศีมีนจะมีความโดดเด่นในงานที่เกี่ยวกับการตลาดหรือว่าเรื่องโฆษณานะคะ ท่านมีไอเดียสร้างสรรค์ที่ทำให้แคมเปญโฆษณาประสบความสำเร็จหรือว่าท่านสามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ได้อย่างน่าสนใจทำให้ยอดขายพุ่งสูงขึ้นค่ะ งานของท่านในช่วงนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจาติดต่อหรือว่าการเดินทางเป็นส่วนใหญ่นะคะ ท่านอาจได้รับมอบหมายให้ไปพบลูกค้าสำคัญหรือว่าเป็นตัวแทนบริษัทไปร่วมงานแสดงสินค้าในต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ดีที่ท่านจะได้แสดงความสามารถและสร้างเครือข่ายทางธุรกิจนะคะ ผลงานของท่านเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยกย่องจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาค่ะ ท่านมีเกณฑ์จะได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นประจำเดือน หรือว่าได้รับการเลื่อนตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบสูงขึ้น ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความสามารถของท่านค่ะ นอกจากนี้ท่านยังมีโอกาสได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา เช่น ได้รับเชิญให้ไปเป็นวิทยากรพิเศษในมหาวิทยาลัย หรือว่าได้เริ่มโครงการสอนออนไลน์ในหัวข้อที่ท่านเชี่ยวชาญค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นการแบ่งปันความรู้แล้วก็ยังเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวท่านเองอีกด้วย และก็ในการเข้าประชุมต่างๆของบริษัทนะคะความสามารถในการให้ข้อคิดเห็นในการให้ข้อเสนอแนะของท่านเป็นที่ยอมรับค่ะ ความคิดเห็นของท่านมีน้ำหนักแล้วก็นำไปปฏิบัติได้ผลจริง ซึ่งก็จะส่งผลต่อความก้าวหน้าในอาชีพของท่านในระยะยาวค่ะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนจะให้ความสำคัญกับเพื่อนฝูงและคนรอบข้างมากขึ้นค่ะ ท่านชอบจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ที่บ้านหรือว่านัดเพื่อนๆไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ การได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนก็ทำให้ท่านมีพลังมีความสุขค่ะ อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์กับพี่ๆน้องๆหรือว่ากับเพื่อนสนิทบางคนก็อาจมีความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้างค่ะ ก็อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในบางเรื่องนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ คนเราสนิทกันก็ย่อมมีข้อโต้แย้งกันบ้างล่ะค่ะ ในที่สุดท่านก็จะสามารถกลับมาเข้าใจกันได้เหมือนเดิมค่ะ สำหรับเรื่องความรัก อ่า ถ้าหากว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีมีนที่เป็นคนโสดนะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้พบรักในต่างแดนต่างประเทศหรือว่าจากการเดินทางค่ะ อาจจะเป็น อืม ได้พบคนถูกใจ ระหว่างที่ไปทำงานต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือในระหว่างการท่องเที่ยวค่ะ ความสัมพันธ์อาจจะเริ่มจากเป็นเพื่อนกันแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเป็นความรักในภายหลังนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว คู่ครองของท่านเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็ชอบศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ ซึ่งก็ทำให้ท่านรู้สึกภูมิใจนะคะ นอกจากนี้คู่ครองของท่านก็เป็นคนที่ดูแลบ้านช่องได้เป็นอย่างดีค่ะ ทำให้บ้านของท่านน่าอยู่และอบอุ่นค่ะ ส่วนความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน อ่า ช่วงนี้ท่านก็มีเกณฑ์ได้ร่วมกิจกรรมกับชุมชนนะคะ อาจจะเป็นงานทำบุญ งานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นประโยชน์ในอนาคตค่ะ และที่สำคัญก็คือในช่วงนี้ครอบครัวของท่านจะเป็นแรงสนับสนุน พวกเขาจะให้คำแนะนำที่มีคุณค่าแล้วก็ช่วยเหลือท่านในยามที่ท่านต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องส่วนตัวค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนคะ นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ตอนนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมีนในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้กันนะคะ วันที่ สิบหก ตุลาคมดาวจันทร์สถิตในราศีมีน ท่านจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนค่ะท่านไปร่วมงานที่ไหนก็จะเป็นจุดสนใจของงานทันทีนะคะ ผู้คนก็อยากเข้ามาทักทาย อยากเข้ามาทำความรู้จักกับท่านค่ะ นอกจากนี้ท่านก็มีความสามารถในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ เช่นถ้าหากว่าในที่ประชุมเกิดข้อขัดแย้งท่านก็สามารถหาทางออกที่ทุกฝ่ายพอใจได้อย่างรวดเร็วค่ะ วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ดาวจันทร์สถิตในราศีเมษ ท่านจะมีความทะเยอทะยานสูงในเรื่องการเงินนะคะ และท่านก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะ เช่นท่านนำเสนอแผนธุรกิจใหม่ที่สร้างผลกำไรอย่างมหาศาลให้กับบริษัทก็ทำให้ท่านได้รับโบนัสพิเศษนะคะ แต่ก็ฝากให้ระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเกินตัวค่ะ เช่นท่านอาจรู้สึกว่าอยากจะซื้อของแบรนด์เนมราคาแพงเพื่อเสริมบารมีอ่ะก็ขอให้พิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจนะคะ วันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวจันทร์อยู่ในราศีพฤษภ ท่านจะมีโชคลาภในการติดต่อสื่อสารและการเดินทางระยะใกล้ๆค่ะ เช่นท่านได้ไปประชุมต่างจังหวัดแล้วท่านก็ได้พบกับลูกค้ารายใหญ่โดยบังเอิญก็นำไปสู่การทำสัญญาทางธุรกิจที่สำคัญนะคะ นอกจากนี้ชาวลัคนาราศีมีนบางท่าน ความสัมพันธ์กับพี่น้องหรือว่ากับเพื่อนสนิทก็จะแน่นแฟ้นขึ้นค่ะ เช่นน้องท่านมีปัญหาบางอย่างท่านก็ได้ช่วยเหลือเขานะคะ ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของท่านกับเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะวันที่ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม ตุลาคม ดาวจันทร์อยู่ในราศีเมถุน ท่านจะให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวและเรื่องบ้านมากขึ้นค่ะ เช่นท่านตัดสินใจทำห้องใหม่ ทำให้บ้านน่าอยู่ขึ้น หรือว่าอาจจะพิจารณาเรื่องการซื้อคอนโดมิเนียมหลังใหม่นะคะ หรืออาจจะวางแผนจัดงานรวมญาติที่บ้านค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า ตุลาคม ดาวจันทร์สถิตในราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีมีนท่านมีพลังมีความกระตือรือร้น ในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่นถ้าหากว่าท่านโสดท่านก็ตัดสินใจสารภาพรักกับคนที่แอบชอบมานานค่ะ หรือถ้าหากว่าท่านมีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ท่านก็วางแผนจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้คนรักของท่านอย่างยิ่งใหญ่นะคะ แต่ว่าชาวลัคนาราศีมีนบางท่านก็อาจจะเผชิญกับความท้าทายในการดูแลบุตรหลานค่ะ เช่น เด็กๆมีปัญหาที่โรงเรียนก็ทำให้ท่านต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจมากๆในการแก้ไขสถานการณ์ค่ะ วันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวจันทร์สถิตในราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีมีนท่านมีเกณฑ์จะได้เผชิญกับความท้าทายในที่ทำงานนะคะ แต่ว่าท่านก็สามารถจัดการได้อย่างดีค่ะ เช่น มีงานด่วนเข้ามากระทันหันนะคะ ท่านก็ต้องทำงานล่วงเวลา แต่ว่าก็ส่งงานได้ทันกำหนดค่ะ หัวหน้าก็ปลาบปลื้มดีใจไปนะคะ หรือชาวลัคนาราศีมีนบางท่านก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ท่านอาจจะรู้สึกปวดท้องหรือว่าท้องอืดบ่อยครั้งนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินให้มากขึ้นค่ะ วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม ดาวจันทร์สถิตในราศีกัน ท่านจะโชคดีในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ อ่า อย่างเช่นว่าอาจจะถูกขอแต่งงานในวันนี้ อ่า หรือว่าท่านได้รับเชิญให้ไปร่วมงานแต่งงานที่หรูหราของเพื่อนสนิทค่ะ ในทางธุรกิจนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะได้รับผลประโยชน์จากการเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ เช่นบริษัทที่ท่านร่วมลงทุนประสบความสำเร็จอย่างสูง ทำให้ท่านได้รับผลกำไรเกินคาด และก็มาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ วันนี้ดาวจันทร์สถิตในราศีตุล ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะต้องจัดการกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตค่ะ เช่นท่านอาจจะตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อเริ่มธุรกิจของตัวเอง หรือว่าตัดสินใจย้ายไปอยู่ต่างประเทศ หรือชาวลัคนาราศีมีนบางท่านก็ได้รับผลประโยชน์จากการลงทุนหรือมรดกค่ะ เช่นหุ้นที่ท่านลงทุนไว้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างมาก หรือว่าท่านได้รับมรดกที่ไม่คาดฝันจากญาติห่างๆค่ะ ดาวจันทร์เป็นดาวที่ส่งผลกับอารมณ์และความรู้สึกของเราค่ะ ดังนั้นการตระหนักรู้ถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ในแต่ละวันจะช่วยให้เราสามารถวางแผนและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะหลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือ วันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่จัดงานแต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือว่าไม่ทำพิธีมงคลต่างๆในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่ วันที่ สิบหก วันที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ ตุลาคมค่ะ ก่อนจากกันหากชาวลัคนาราศีมีนต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ พิธีกรรมมงคลต่างๆ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีน พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ มีโชคลาภเข้ามาในชีวิต มีความสุขสมหวังในทุกด้าน และมีกำลังใจที่เข้มแข็งตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ